มีผักด้วยเมื่อวาน
ฮะ
มีผักด้วยเมื่อวาน
ไปไหน ผาดำ
ยังไปเหรอ ตัวทางมาเจอเลย
นี่แหละเป็นตัวแทน
สี่โลสี่นาที
กินอะไรลูก มันแก้วหรือแตงโม อ่ะเพราะหนูอยากกินแตงโม
จ้าก่อนเร็ว สวย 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 นู่นสวยทางนู้นก่อนเว้นส่งข้าก่อนเว้นนู่น เว้นทางนู้นสวย
อ๋อตรงนั้นแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ส่งข้าก่อนสวย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ส่งข้าก่อนแล้วสวย
อืม พี่ตาบิ๊กบอสได้นะคะ ลูกสาวลูกสาว ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะดูท้อง รอลุ้นกันนะแม่ <laughs> อีกเท่าไหร่เดือน อีกเจ็ดแปดเดือนเนาะแปดเดือนเก้าเดือนว่ากัน อีกเจ็ดแปดเดือนแปดเก้าเดือนนั่นแหละ อร่อยไหม ตอนนี้ก็สิบสามเดือนแล้วค่ะ ปีกว่าละ ธันวา สิบสามเดือนละ ก็อาจจะเจ็ดแปดเดือน รอลุ้นกันอีกที <laughs> นี่ รอลุ้น <laughs> รอลุ้นท้อง แต่ท้องเขาก็เป็นสไตล์นี้อยู่แล้วป๋องแปงอะ เอาอะไรลูกเอาเลยหยิบเอา อยากกินอะไร กินแตงโม ไม่ต้องเลือกแล้วมันเหมือนกัน พ่อใครอ่า พ่อโตโต้ เท้าหรือหัวเมื่อกี้เท้าหรือหัว อันนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ แต่
ไปแล้วทุกคนนะ
แต่ป๋องแปงเขาสไตล์นี้แม่ท้องเขาอะสไตล์นี้เลยไม่กล้า
ส่งข้าไปแล้วสวยๆแล้ว
ไม่กล้ามั่นใจอะ ใช่เหรอ ท้องเขาประมาณนี้อยู่แล้ว โตโต้กับแม่โตโต้ เนี่ยดูท้อง โตโต้หล่อเด้หนุ่มหล่อมากความสามารถนั่นไง โตโต้ปู่แม่แก่หรอนะ ลายโตโต้อะไม่มีช่องหรอก ที่หลานตาใหญ่อะ ที่หลานตาใหญ่น่ะ อยู่ที่บ้านดวงดาวไปอยู่เมื่อก่อนนะ ที่อยู่งานช้างที่อยู่ใกล้อลินน่ะ พายโตโต้ที่ชอบยกล้อ
เอ๊ะ
ใช่หนุ่มยกล้อความสามารถเยอะ จะเอาอีก <laughs> พ่อขออีกพ่อขออีก เอ้า
ยากกันเนอะ
คิดว่าแม่รู้จักแสดงว่าแม่รู้จักช้างไม่กี่เชือกเอง
หัว
แสดงว่าแม่รู้จักช้างไม่กี่เชือกเองหลายเชือกเลยที่พูดมาแม่ไม่ค่อยรู้ ชอบกินแตงดูท้อง ดูแต่มันมัน อ่ะหยิบเอาลูกอยากกินอีกเอาเลย
ดูเดี๋ยวนะนี่
ป่ะ ถือไปให้พ่อแกะให้ป่ะ
นะเรียกมา
เออป่ะ
มาเรียกมา
อืม ไปแล้ว สาวคนสวยไม่มีหาง <laughs> เดินคล้ายๆเกลา เนิบนาบเนิบนาบ ไปแล้วไปแล้วนะไปพักผ่อน ไปแล้ว มาดูบรรยากาศทางนี้ต่อ